อืม ทุกคนครับ คนอาจจะไม่รู้ว่าผมเล่น Free Fire นะครับ โทษทีที่มันที่ผมไม่ได้บอก กับทุกคนเลยนะครับว่า ว่าผมเล่น Free Fire บ้าง โทษทีที่ผมไม่ได้บอกนะ อันนี้ก็ผมไม่ได้บอกจริงๆนะ แต่ ทุกคนสงสัยแต่ผมให้ดูนะ คือผมแรง อะไรนะ Silver หนึ่งนะ ผมเล่น Silver หนึ่ง แป๊บนึงนะ ผมก็ยังไม่ได้ดูภาพรวมเลย อันนี้โซโล่ เอ่อชอลอสอัตราชนะ สังหารรอดชีวิตสำรวจทักษะ คู่โอ้โหทีม ทักษะ อัตราการชนะสำรวจออก ส่วน คู่ก็ไม่อัปเกรดเลยนะ แล้วผมไม่ค่อยเล่นได้เล่นเป็นคู่แล้ว เพราะเพื่อนผมมันไม่ได้เป็นแบบ มันมันแบบ อะไรนะ มันเชียร์มันแบบ มันเชียร์มากๆเลย มันโคตรเชี่ยเลยเพื่อนผมอะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็ ถ้าเห็นว่าทุกคนเนี่ย เห็นว่าผม เอ่ออาทิตย์ อัดคลิปก็ ทุกคนก็เห็นว่าผมลงคลิปแล้วก็ดูเลยก็ทุกคนน่าจะเป็นปาฏิหาริย์เลยแหละ เนาะอันนี้นะ แค่คำว่านะ อ่ะผมจะให้เลือกนะครับว่าทุกคน คนจะให้ผม ได้เล่นหมดเลยนะก็คลิปนี้โพสแค่นี้แหละ ไม่ถึงไม่ใช่โพสก็แค่นี้จบไปแค่นี้แหละโอเคครับทุกคนหยุด